คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลินในวันนี้นะคะ มาอ่านชีวิตผ่านไพ่ของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก มาดูกันว่าชาวคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะเริ่มต้นจากการดูพลังงานภาพรวมต่อด้วยการเจาะทีละประเด็นทีละเรื่องกันนะคะอ่ะเริ่มต้นจากพลังงานภาพรวมก่อนเลยนะคะ อ่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้หรืออาจจะผ่านมาแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ น่าจะกำลังมีคนเก่าๆ ใครเก่าๆ ย้อนกลับมาหาคุณ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเอ่อกลับบ้านเนาะ ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ หรือว่ารุ่นพี่ หรือว่าใครเก่าๆอ่ะ เออ คุณอาจจะไปเจอใครเก่าๆนะ มีการหวนคืนอะไรบางอย่างนะคะ อืม สิ่ง เอ่อ ณ ปัจจุบันนี้นะ หรืออาจจะผ่านมาแล้วสักนิดหน่อย เหมือนกับว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก น่ะ น่าจะมีอะไรให้ต้องคิดเนาะ ใช้ความคิดมีอะไรที่เก็บงำอยู่นะ มีอะไรที่เก็บงำ หรือว่ามีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกใครหรือบอก หรือไม่สามารถบอกใครได้ มีเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในใจของคุณนะ เป็นไปได้นะคะ อืมอ่า ในอนาคตต้องบอกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะ เออ แล้วก็ในอนาคตคุณก็จะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ แล้วก็อย่างที่บอกไปคุณเหมือนคุณมีอะไรซ่อนอยู่ หรือมีอะไรบางอย่างเป็นความลับอะอยู่นะ มี มีอะไรที่เก็บงำอยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่า เออ เหมือนคุณมี มีเรื่องอะไรที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดเผย หรือว่ายังไม่ได้เฉลยอะไรกับใครอยู่นะคะ แล้วก็เอ่อคุณเป็นคนคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีคนคอยให้ช่วยเหลือ เอ่อ หมายถึงว่าคนคอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนคุณอยู่เนี่ย เต็มที่เหมือนกันนะคะ อืม อ่ะ ต่อมาค่ะ อืม เหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะต้องมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจนี่แหละ อืม มีอะไรที่ต้องตัดสินใจ มีอะไรที่ต้องคิด มันก็เลยเกิดการหวนคืนอะไรบางอย่าง หรือเกิดอะไรบางอย่างที่เนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ยังเปิดเผยไม่ได้ เป็น เป็นความลับอะไรบางอย่างที่ ที่คุณครุ่นคิดอยู่นะคะ อืม อืม คุณค่อนข้างที่จะที่ผ่านมาหรือช่วงที่ผ่านมาหรืออาจจะเกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นไปได้นะ คุณค่อนข้างที่จะคิดมากคิดหนัก แล้วก็ เครียดกับอะไรบางอย่าง บางคนบางคะบางบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับเลยก็เป็นไปได้ เออ คิดมากคิดหนักคิดเยอะคิดมากคิดมายนะคะ อืม ก็เลยเนี่ย คือมันเกิดจากการที่จะต้องตัดสินใจด้วยมั้ง มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกเครียดหรือกังวลอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อืม ปีหกห้าต้องบอกว่ามีความมั่นคงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้น มี อ่า ทั้งการงานการเงินมีความมั่นคง อาจจะมีคนมาเปย์สิ่งดีๆให้กับคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะ เออ เลิศ เลิศมากค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อืม Page of Wands นะคะ สิ่งที่คุณจะทำให้คุณ เขาบอกว่าเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เปิดโลกทัศน์ตัวเอง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นี่แหละ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ปลดล็อกอะไรบางอย่าง ในชีวิตคุณด้วยนะ อืม ต่อมานะคะ Ace of Pentacles นะคะ น่าจะมีข่าวดีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆ อาจจะมาจากเพื่อนฝูงมิตรสหาย หรือว่า ครอบครัวคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ย อืม จะนำพาความ สุขโอกาสดีๆ ความสำเร็จหรือว่าข่าวดีอะไรต่างๆ มาให้คุณนะคะ อืม Knight of Pentacles นะคะ อย่างที่บอกไปความคิดลึกๆของคุณนะ คุณ คุณน่ะมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแหละ เออ มีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอยู่แล้ว แล้วก็คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ย มีโอกาสสำเร็จสูงอยู่แล้วนะคะ อืม ต่อมาค่ะ อืม Two of Cups ดูเหมือนจะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ partner กัลยาณมิตรอะไรต่างๆที่ดีเข้ามาหาคุณนะ มาทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ได้มีความสดชื่นแจ่มใสเป็นเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น อ่า อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานก็ได้ partner หรือว่าคู่ร่วมคู่ค้า คู่ลงทุน หรือว่าอาจจะเป็นคู่รัก อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากเรื่องของ อ้าว ลืมสรุปเลยเนี่ย อ่ะ สรุปอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> สรุปอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นต้องบอกว่า พลังงานภาพรวมของคุณนะ ดูเหมือนช่วงที่ผ่านมานะ คุณมีอะไรที่ต้องเครียดต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ คุณมีอะไรที่ต้องเครียดต้องคิดต้องตัดสินใจ แล้วมันก็ทำให้บางครั้งบางทีคุณนอนไม่หลับก็เป็นไปได้นะคะ มีอะไรที่ต้องเครียดต้องคิดต้องตัดสินใจ แล้วก็เหมือนมีความลับอะไรบางอย่างที่คุณปิดบังซ่อนเร้นอยู่ <laughs> หรือว่ามีความลับที่คุณกุมไว้อยู่นะ เออ และแน่นอนว่าเมื่อคุณตัดสินใจอะไรต่างๆ มันก็จะถูกเปิดเผยออกมานี่แหละ เออ ซึ่งก็ สิ่งที่คุณจะ นำไปสู่การ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะมันก็คือการศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ และแน่นอนว่าในปี หกห้า ดูแล้วมีโอกาสดีๆ มีข่าวดี มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนมีความสามารถด้วย หลายๆคนอาจจะมีคนมาเปย์มาช่วยเหลือสิ่งต่างๆได้ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนดีๆเข้ามามาสนับสนุนช่วยเหลือเป็นกัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นคู่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่ลงทุนคู่รักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาสนับสนุน support ให้คุณได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ อันนี้คือพลังงานภาพรวมของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นกัน เริ่มต้นจากเรื่องของงานหลักงานประจำ งานหลักงานประจำของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ปี หกห้า เป็นอย่างไรงานหลักงานประจำ Eight of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles นะคะ และ Three of Swords นะคะ ในเรื่องของงานหลักงานประจำต้องบอกว่าอาจจะมีคำพูดมีอะไร ระคายเคืองหัวใจเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่เป็นผลหรอกคุณเข้มแข็งนะ และแข็งแกร่งมากพอที่จะช่างมันนะคะ แล้วก็ปล่อยอะไรคำพูดหรืออะไรที่มันมาหยุมหยิมหัวใจนะ เออคุณดูแล้วเนี่ยพลังงานของอาชีพเสริมอาชีพหลักหรืออาชีพเอ่อทำงานประจำของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของเงินทีเดียว สร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวเองยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะคะอ่าแล้วก็ทำให้คุณสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้ดูแลตัวเองให้อยู่ดีมีสุขได้นั่นเองนะคะอ่าต่อมาค่ะ อาชีพเสริมหรืออาชีพรองของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ปี หกห้า เป็นอย่างไรปี หกห้า เป็นอย่างไรมาดูกัน Seven of Swords นะคะ Six of Pentacles นะคะ และ Ten of Swords นะคะอ่ะขอขยายหน่อยจ้า อืม จะบอกว่าในส่วนของอาชีพรองหรืออาชีพเสริมของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ในปี หกห้า นะคะ อาจจะได้เจอกับคนที่ เอ่อ เหมือนมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณต้องแบ่งปันก็ขอให้คุณชั่งน้ำหนักดีๆแล้วกันก่อนจะช่วยใครก็ช่วยแต่พองามมันก็ต้องมีเก็บของตัวเองมีใช้ของตัวเองด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองก็คืออาจจะไปเจอคนที่ เขาแบบว่าไม่ support คุณเต็มที่อ่ะเออมันทำให้คุณต้องลุยต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็น คนที่มาร่วมกับคุณหรืออะไรบางอย่างนะ มันก็เลยทำให้คุณต้องต้องลุย ซึ่งคุณลุยได้อยู่แล้ว มันก็จะผ่านพ้นไปได้อยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ แล้วคุณก็มีของในตัวนะคะ ไม่ใช่คนตัวเปล่านะ มีความสามารถมีทักษะมีความรู้ที่สามารถจะ นำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมีการจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ มันอาจจะค่อยๆเดินแต่มันจะสำเร็จความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าอะไรที่มันไม่โอเค อะไรที่เป็นอาชีพเสริมอาชีพรองที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค มันไม่ใช่จุดนี้หรือว่ามัน มัน เอ่อมัน มันไม่ใช่อ่ะเออมันก็จะจบสิ้นละแล้วก็จะไปสู่จุดใหม่ คุณจะเริ่มเดินทาง เอ่อไปสู่จุดใหม่ที่มันดีกว่า แล้วก็จะเอ่อไปสู่ความสำเร็จ อันใกล้นะคะอืม อันนี้ก็เป็นเรื่องของอาชีพเสริมหรืออาชีพรอง ต่อมาการงานและการเงินการอ่าการงานและการเงินค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ปี หกห้า เป็นอย่างไรการเงิน Five of Wands นะคะ Eight of Cups นะคะ และก็ Wheel of Fortune ในเรื่องของการเงินดูเหมือนว่าคุณอาจจะ เหมือนต้องช่วยเหลือใครหลายๆคน การจะจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆ ต้องผ่านการพิจารณาจากคนหลายๆคนนะคะ จะบอกว่าให้คุณบริหารจัดการให้ดีๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้ คุณทำได้อยู่แล้วแหละ มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้น อะไรที่มันไม่ดี คุณกำลังจะออกจากจุดนั้นนะ ในเรื่องของการเงิน อะไรที่เป็นจุดที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่แล้วไม่โอเค การเงินมันไม่คล่องหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะจบสิ้นและ คุณจะเดินออกจากจุดนั้น คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองใหม่ เพื่อบริหารจัดการแล้วก็ทำการเงินให้มันดีขึ้น มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงิน ต่อมาค่ะ การงานการเงินการเรียนเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ปี หกห้า การเรียนค่ะ Strength นะคะ ว้าว Four of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ อาจจะต้องหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วย บางทีคุณอาจจะ พยายาม ทำหลายอย่าง เรียนด้วยอะไรด้วย หาเวลาให้ตัวเองพักผ่อน ฟื้นฟู ชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็ลุยไปข้างหน้าค่ะ ตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจทำการบ้าน ตั้งใจทำรายงาน ทำวพ ทำ ไอ เอส ทำทุกอย่างตั้งใจฝ่าฟัน คุณมีความสามารถอยู่แล้ว คุณเก่ง คุณฉลาด คุณเอาอยู่หมด บอกงี้ดีกว่า คุณฉลาด คุณเฉลียว คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณเรียนรู้ได้เร็ว คุณจะสามารถสอบผ่านสอบได้และเรียนจบอย่างแน่นอน ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะคะ แล้วก็หาเวลาให้พักผ่อนให้ตัวเอง เวลาไหนที่มันเบลอยังไงก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นพักผ่อน ผ่อน พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ ทำให้ตัวเอง fresh หรือสดชื่นอะแล้วก็อ่านหนังสือทำการบ้านอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะแน่นอนว่าคุณมีโอกาสสอบผ่านสอบได้สำเร็จอย่างแน่นอนด้วยความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ อ่าการงานการเงินการเรียน สุขภาพเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ปี หกห้า สุขภาพค่ะ The Hierophant นะคะ Two of Pentacles นะคะและ Ten of Pentacles นะคะในเรื่องของสุขภาพดูเหมือนจะมีปวดหัวปวดศีรษะอ่าอาจจะคิดเยอะคิดหนักหรือว่าทำงานที่ต้องใช้สุหัวสมองความคิดเยอะนะคะแล้วก็มีปวดแขนปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังอาจจะถืออาจอาจจะเกิดจากการนั่งนานอยู่ท่าเดิมนานๆนะคะหรือว่ายกหามแบกอะไรนานๆก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็บางครั้งบางทีระวังในเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะคะมีสติในทุกๆย่างก้าวด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากด้วยต้องระวังยังไงก็ต้อง social distancing อยู่ดีนะคะช่วงเวลานี้ การงานการเงินการเรียนสุขภาพและความรักเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกปีหกห้าเริ่มต้นจากคนโสดนะคะความรักเป็นอย่างไร Page of Pentacles นะคะ The Devil นะคะแล้วก็ Ace of Cups นะคะในเรื่องของคนโสดดูเหมือนจะมีคนเข้ามามาชื่นชอบมาแบบเทิดทูนคุณนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสมากๆเลยที่จะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะอาจจะมีอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแอบชอบแอบรักแอบหลงอะไรต่างๆนะคะมีโอกาสที่ มีมีคนแบบแอบแอบแอบสนใจแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยอะไรทำนองนี้นะคะอ่ะต่อมาค่ะคนที่ สถานะไม่ชัดเจนปีหกห้าเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหก Two of Swords นะคะสถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร อ่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะดูคุณจะมีความวิตกกังวลคืออาจจะกำลังวางแผนเอายังไงกับชีวิตดีในความไม่ชัดเจนนี้อยากจะออกก็ออกไม่ได้อยากจะอยู่ก็อึดอัดอยากจะหลุดพ้นจากช่วงเวลานี้เหลือเกินนะคะแต่ก็กังวลกังวลอนาคตกังวลไปหมดอะไรต่างๆนะคะจะบอกว่าคุณจะมีแรงไฟและคุณจะถึงจุดที่ในปีหกห้านี้คุณน่าจะชัดเจนกับตัวเองได้แล้วนะคะว่าจะเอาอะไรอย่างไรนะคะความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นจากคุณนั่นเองนะคะอ่ะ สุดท้ายค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะในปีหกห้าเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหก นะคะมีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วทำเป็นยังไงความสัมพันธ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทิศทางที่เป็นไปตามสิ่งที่คุณกระทำช่วงเวลานี้อาจจะเป็นการเก็บเนื้อเก็บตัวของทั้งสองฝ่ายอาจจะด้วย โลก โลกของเราในทุกวันนี้นะอาจจะต่างคนต่างจะต้องดูแลตัวเอง social distancing ด้วยอะไรต่างๆนะคะเออเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อ เปลี่ยนสถานที่นะเออทั้งหมดทั้งมวลจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีตามสิ่งที่คุณกระทำนั่นหมายความว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณเอ่อทำดีย่อมส่งผลดีนะทำดีคืออะไรการ สร้างช่วงเวลาดีๆด้วยการสร้างความทรงจำใหม่ๆดีๆให้ประทับใจซึ่งกันและกันเอ่อแล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสร้างมุมสร้างความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันนะมันก็จะส่งผลดีๆให้กับ กันและกันอย่างแน่นอนนะคะอ่ะและไพ่สุดท้ายที่คุณได้นั่นก็คือ Three of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าในปีหกห้านะคะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหก จะมีคนมาติดต่อเจรจาสื่อสารอะไรบางอย่างเพื่อขยับขยายถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการขยับขยายเติบโตทางด้านธุรกิจการเงินอะไรต่างๆหรือถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการติดต่อเจรจาสื่อสารเพื่อที่จะอาจจะชวนไปอยู่ชวนไปทำงานหรืออะไรต่างๆนะคะหรือว่าในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมาติดต่อเจรจาสื่อสารมีพ่อสื่อแม่ชักอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะอ่าหรือว่าอาจจะเป็นการสู่ขออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเอ่อมีการติดต่อเจรจาสื่อสารเกิดขึ้นมีบุคคลเข้ามา เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อมาเจรจาติดต่อสื่อสารอย่างแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee สำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะและตามธรรมเนียมค่ะ เราจะหยิบไพ่พิเศษ ให้กับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นะคะเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้ใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็มีความสุขนะคะไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือโดนัทนะคะถึงจะมีความรู้รอบตัวมากมายสักแค่ไหนถ้าเราไม่รู้จักตนเองอย่างแท้จริงความรู้ของเราย่อมไม่สมบูรณ์อย่าให้ความรู้ของเราเหมือนขนมโดนัทความรู้รอบตัวหนาฟูแต่ความรู้เกี่ยวกับตนเองกลวงโบ สังเกตตัวเองให้มากอ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นรู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่เสมอนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นคนเก่งมีความเฉลียวฉลาดรอบด้านทีเดียวนะคะรู้หลายๆเรื่องอย่าลืมที่จะมาทำความรู้จักทำความเข้าใจตัวเองนะคะสังเกตตัวเองให้มากเหมือนบางครั้งบางคนที่บอกไปตอนต้นว่าบางคนนอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะคิด คิดคิดไปไกลนะคะจะบอกว่าถ้าคุณกลับมารู้จักตัวเองรู้ทันทีว่าตอนนี้กำลังคิดกำลังมีความรู้สึกอะไรมีอารมณ์แบบไหนเมื่อคุณสังเกตตัวเองรู้ว่ากำลังเกิดขึ้นก็แค่รู้แล้วก็วางมันไว้ตรงนั้นแล้วก็เข้าใจเลยว่าทุกความคิดทุกอารมณ์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเราแค่รู้ทันมันเท่านั้นแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองมาสังเกตตัวเอง นะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันให้มากคุณก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะและนี่คือทั้งหมดของ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee ในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับทุกช่องทางเลยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ส่งมาบอกกันได้นะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้ อยากให้ปรับปรุงอะไรยังไง แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีพัฒนาให้ทุกคนให้แฟนๆ แฟนช่องนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย